Check ear and eye.
Ear and eye check ครับ
โอเค Shooter load and make ready.
Load make ready.
โอเคถือถังครับ stage นี้นะครับ สมมติสถานการณ์ว่านะครับ เราไปเจรจาซื้อเบียร์กับเอเย่นต์นะครับ ในระหว่างที่เราเจรจาอยู่นะครับ เอเย่นต์นะครับ มีท่าทีไม่พอใจเรานะครับ และต้องการที่จะทำร้ายร่างกายเรานะครับ เราจึงต้องใช้อาวุธปืนที่มีอยู่นะครับ เข้าทำการต่อสู้เพื่อปกป้องชีวิตและถังเบียร์ของเรานะครับ
รับทราบครับผม
Ready.
Ready.
Stand by. Dismiss unload show clear. Trigger down trigger down ครับ Holster เวลา หนึ่งศูนย์แปดสี่ ครับ หนึ่งศูนย์แปดสี่ถังเบียร์ปลอดภัย
ขอบคุณครับ <laughs>